สวัสดีครับ FC แฟนช่องทุกๆ ท่านนะครับ และท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ มื้อนี้ผมพ่อยอดวร 99 ก็จะมาทำพิธีแต่งแก้เสียเคราะห์บูชาให้แก่ครอบครัวของพ่อสมบูรณ์ เหล่าพรนะครับ เพื่อจะให้หายจากสัพพะเคราะห์ สัพพะทุกข์ สัพพะเข็ญ สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย ให้มีแต่ความสุขและความโชคดีตลอดไปนะครับ การแต่งแก้ ถ้าฝันไม่ดี หรือหมอเขาทายว่าปีนี้ชะตาขาด พรหมชาติสูญ กกนิ่งแขนกกแน่นซ้าย ถูกธรณีสาร หรือทวารไฟหลวง อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าทำพิธีแล้ว แต่สิ่งเหล่านั้นยังไม่หาย ท่านให้ทำการแต่งแก้ การจัดเครื่องสักการะให้ทำเหมือนกับเสียเคราะห์ทุกอย่าง แล้วสิ่งไม่ดีเหล่านั้นก็จะหายไปนะครับ หรือถ้าหาก FC แฟนช่อง และท่านผู้ฟังท่านใด มีเหตุการณ์แบบนั้นก็ให้ฟังคลิปนี้บ่อยๆ อาการเหล่านั้นก็จะดีขึ้นและหายไป เมื่อเข้ามาแล้วก็ติดตามนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ก็จะทำพิธีสวดแต่งแก้นะครับ
มันสิ ผู้จื่อนำสิจื่อนำบ่ได้
เออ เนาะ เอาขวดเคาะขวดศอกกันเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ สัพพะทา สัพพะพา สัพพะปาณีนัง สัพพะโรคัง สัพพะภะยัง สัพพะโพยระงับ สัพพะภัยระงับ สัพพะอันตรายระงับ สัพพะเคราะห์ระงับ สัพพะเข็ญระงับ สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเสนียดจัญไร มิวันทาเม สัพพะลาภัง ภวันตุเม บัดนี้เคราะห์มื้อ เคราะห์วัน เคราะห์เดือน เคราะห์ปี สัพพะเคราะห์ สัพพะเข็ญ ขอให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ ภาคหวัด ภาคไอ ภาคไข้ ภาคหนาว ก็ให้ระงับดับหายไปเสีย ให้สู่ไปทางตะวันตก นกเขานอน ค้อนเขาขวม น้ำเขาเขียว ผีเหลียวมาตาผีแตก ไม้ก้อนเท่าหุ่นแดงตาผี 10 ปีช่วยได้มาเต้า 9 ปีช่วยได้มาหา ให้สุนีไปบนคนบ่ทอง ปองคนบ่เที่ยวนอกเขาเขียว ฟากฟ้าสวา อสังวิโสโล ปุสะปุพะนะมะปะทานะโมพุทธายะ อิสวะสุ สุสวะอิ มะอะอุ อุอะมะ ขวดเคราะห์ขวดโศกซะก่อน บัดนี้ก็จะได้สวดแต่งแก้ เพื่อให้หายจากเคราะห์มื้อเคราะห์วันกันนะครับปี
เป็นหงบ่ไฟเฮาก็เป็นจังซี่
มันอยู่หน้าใดล่ะ 38 เอาเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นอยู่
มองอยู่ติ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอามือลงซะ นั่งฟังเอา เห็นบ่ เห็นไหมเนาะ เดี๋ยวใส่ไปอีกก่อน โอมพุทโธ เอหิ ยิ อุปัทโว โอมนะโม ข้าจักเชิญพระเทโว ตนเป็นเค้ากับทั้งสีสาทเจ้านางนาฏธรณี ผู้มีฤทธีแข็งกล้า ผีอยู่ใต้ลุ่มฟ้าทั้งหมู่พญามาร มีโยธาหันอันนั้นเนี่ย เขาก็ขึ้นขี่ช้างแก้วเมขลา ตีนหลังยังอยู่ฟ้า ตีนหน้าเหยียบแพแท่นแก้ว องค์ประเสริฐสัพพัญญู มารก็ยิงธนูมายังซอง เป็นดอกไม้ก้านกองบัวบาน ฝูงพญามารเห็นหลา อันนี้ตั้งบุญมากกว่าตนกู มารศัตรูว่าจักฆ่า จับดาบกล้าคันชัยผายผันไปบ่ยั้ง ตั้งหน้าต่อสัพพัญญูว่าจักฆ่า เข้าไปถูกับแท่นแก้วขายแล้วโดยพลัน แต่นั้นพระจอมธรรมสิทธิเดช นิรมิตเพศเป็นอันดี คิดถึงบารมีเฮืองบ่ยั้ง ตั้งไว้ต่อบารมี ธรรมฤทธีอันนั้นเอกเหือกคงเมฆเมโค แต่นั้นพระสักโกอินทาธิราชสะพาดพร้อมฝูงหมู่เทวา เห็นพญามารสถานปลบคบคันคืนนี้ ยังแต่พระนางธรณีสีสาดบุปผาพระบาทไทยสัพพัญญู เห็นมารศัตรูมาบังเบียดก็จึงเครียดในนิมิต นางจึงคิดถึงบารมีพระไมตรียอดแก้วอันสร้างแล้วแต่ภายหลัง สังขยามาหลายชาติ นางนาฏน้อยอธิบาย ถ้วยมือจับเกียรติเก่าลากตั้งเอาถึงปลาย เป็นอุทกังไหลไหลขึ้นเป็นฟดฟอง ถึงหัวมารไหลนองเดือระดาษสร้างแก้วอาจหน้าเค้น ไหลทั้งเข็นจมจุ่มน้ำท่วมทุ่มไหลนองมารตายกองเดือระดาษเคาะแล่นฟาดมาเกี่ยว คำฝันนางแก่นางสากับทั้งสรรพสัตว์อุบาทว์นางแก่นางสา พยาธิเกิดในตนนางแก่นางสา ฝันขนพัวหนีจากบ้านนางแก่นางสา ฝันว่าย้านเห็นเสือนางแก่นางสา ฝันขี่เฮือไปฆ่าหล่มนางแก่นางสา ฝันว่าไม้ล้มเต็งนางแก่นางสา ฝันว่าเขาต่อกันตีนนางแก่นางสา ฝันว่าตัวปีนขึ้นต้นไม้ขึ้นได้แล้วตกลงนางแก่นางสา ฝันตัวบังเกิดเป็นหนอนนางแก่นางสา ฝันว่าได้บวชขูดเขี้ยวและแถหัวนางแก่นางสา ฝันว่าเขาตัวไปปาดสิ้นสิ้นข้างนางแก่นางสา ฝันว่าเปิ้นปาดสิ้นและผิวหนังนางแก่นางสา ฝันว่าเขาไปขังใส่คอกนางแก่นางสา ฝันว่าเขาเหื่ยวเขาของนางแก่นางสา ฝันว่าเขามาปองถามหนี้นางแก่นางสา ฝันว่านางเบงขี้เป็นอาจมนางแก่นางสา ฝันว่าลุยพงลุยตมนางแก่นางสา ฝันว่าสาวผ้าเมือนวลบอนนางแก่นางสา ฝันเห็นพี่น้องปู่ย่าตายายฝูงเขาตายไปก่อนนางแก่นางสา ฝันไปเก็บตอนเงินคำนางแก่นางสา ฝันว่าตกซ้ำบวกสร้างนางแก่นางสาฝันว่าตกห่างบวกกล้วยนางแก่นางสาฝันไว้ท่าเขาหมิ่นนางแก่นางสาฝันอันเหรียญคำโค้งนางแก่นางสาฝันว่ากระโยงสยานฝอนแอนนางแก่นางสาฝันในฝอนแลนนางสาวนางนางแก่นางสาฝันในแพนางคิงนางแก่นางสาฝันว่าเขาเขียนตีผูกศอกนางแก่นางสาฝันว่าจุ่มออกน้ำสาวนางแก่นางสาฝันว่าเขาเว้าทอนเหนือนางแก่นางสา ฝันว่านุ่งเสือจากค่ำนางแก่นางสาฝันว่าหมาดำได้หยาดนางแก่นางสาฝันว่าหมาสวบตีนมือนางแก่นางสาฝันว่าเสือเหือห้องใสนางแก่นางสาฝันว่าเสือใหญ่แลนมาคบนางแก่นางสา ฝันว่าตัวนี้หลบหลีกสั่งนางแก่นางสาฝันว่าสั่งหายแลนลายแท่งนางแก่นางสาฝันว่าคนแลนลัดขานางแก่นางสาเห็นพระสุริยาขาดนางแก่นางสาฝันว่าตีนขาดและเมื่อกุดนางแก่นางสา ฝันเห็นผีตัวใหญ่นางแก่นางสาฝันว่าซุ้มไห้และซุ้มขอนนางแก่นางสาฝันว่าหนอนจ่อใส่นางแก่นางสาฝันว่าเพิ่นให้ดอกดาวนางแก่นางสาฝันว่าเต่าหักแรงหอกลอนนางแก่นางสาฝันไปส่งทอนเครื่องสังวานนางแก่นางสาฝันว่าของหนีจากเจ้านางแก่นางสาฝันว่าเขาหนีจากเฮียนางแก่นางสาฝันว่าผัวเมียเล่นสู้นางแก่นางสาฝันว่าตกวังน้ำกวางนางแก่นางสาฝันว่าตกสังและตกเหวนางแก่นางสาฝันว่าเขาเลี้ยวตัวยันนางแก่นางสาฝันว่าเขาบ้านหมานำหลังนางแก่นางสาฝันว่าปลูกเงื่อนอยู่ผีปราสาทนางแก่นางสาฝันว่าขี่ม้านุ่งเสือไล่ท้องนางแก่นางสาฝันว่าเขาปองเอาลูกนางแก่นางสาฝันว่าเขาผูกเอาเมียนางแก่นางสาฝันว่าได้เสียของเนานางแก่นางสาฝันเห็นเถ่าตัวไล่นางแก่นางสาฝันได้ค่ายน้ำมูกนางแก่นางสาฝันว่าได้ซองแย่งเงานางแก่นางสาฝันว่าสะเพาไปฆ่าแตกนางแก่นางสาฝันว่าได้แบกย่างโล่งนางแก่นางสา ฝันว่าขับโค้งไหลป่านางแก่นางสาฝันว่าน้ำย่อยหนาและฝนห้ำนางแก่นางสาฝันว่าคนน้ำทรงนางแก่นางสาฝันว่าตอบินแหนนางแก่นางสาฝันว่าแตนบินตอดนางแก่นางสาฝันว่าหลอดห่วงหั่งนางแก่นางสาฝันว่าได้กินโยนี่องคสัตว์นางแก่นางสาฝันว่าเคาะขาดเข้าสู่ชิ่งนางแก่นางสาฝันพบเห็นตัวค้างนางแก่นางสาฝันเห็นบางตัวไล่นางแก่นางสาฝันว่าเขาใส่ไพ่มาเหียกไพ่ห้องเกียกเอาขวนนางแก่นางสานอนขึ้นฝันสะดุ้งตื่นนางแก่นางสาฝันอยู่โปงน้ำหมูนางแก่นางสาฝันอยู่งูน้ำเหงือกนางแก่นางสาคำเขือกและแสงไฟนางแก่นางสาฝันเดินไปและเก็บไข่นางแก่นางสาเดินไกลมักปวดหัวโยงเฮียนตัวเป็นเหตุเดินประเทศมักเสียของนางแก่นางสา ฝันว่าง้อมักกินยอดสร้างมาถอดกินใบนางแก่นางสาเดินไพ่งูตรง เดินไพ่งูตองผีโป่งเดินทงงูตองผีหน้าเดินคีรีงูตองผีถ้ำนางแก่นางสาเดินทางน้ำงูตองผีโคกนางแก่นางสาเดินทางโคกตองผีลุกละลุ่นเห็นกองเจ้านางแก่นางสานกเข้าคุกเอาขวัญนางแก่นางสาสรรพสัตว์นิเหตุเหตุให้หมูเห็นล่างหมูกวางฟันปบเฮานางแก่นางสาเคาะคาลานก็เต็งเงินนางแก่นางสา ข้อเดือนปีก็เตียงเย้ากูแก้กูซาต้นเผาเกิดเขียนสองกูแก้กูซาต้นหมากป้องเป็นแก่กูแก้กูซาต้นกล้วยป้องเป็นสองกูแก้กูซาควรเฮือนจับเป็นพื้นกูแก้กูซาควรจับพื้นและต้นค้นกูแก้กูซาควรนอนค่อยจับสองข้างกูแก้กูซา ข้อสลางไหลไฟกูแก้กูซาหนูจังให้กัดเสือผ้ากูแก้กูซากัดสายย่านเล็กสังว่านกัดเพดานและผากั้งกูแก้กูซาเสาดังแตกเป็นทันกูแก้กูซาเสาขวนแตกเป็นคาบกูแก้กูซาเฮือนลอกคาบเจ็ดขวงกูแก้กูซาห้องเป็นกลางบ้านกูแก้กูซาข้อน้องปวนผ้าเกิดโทษกูแก้กูซาสายฟ้าฟาดทองกลางเฮือนกูแก้กูซาหุ่งขาวลงกินน้ำสีขาวมาไก่ปลาพร้อมมะลิงเสียงเงินปกขวันกูแก้กูซานุ่งกกห้องในกระล่อมกูแก้กูซาแมงมุมหันขึ้นสู่ห้องกูแก้กูซาหมอหนึ่งห้องเสียงข้างกูแก้กูซาล่างงูซาให้เกียรติเป็นเหตุพร้อมเป็นล่างกูแก้กูซาพุ่มห้างของแพ้เจ้ากูแก้กูซาโคกมองอยู่แต่เราบังเกิดไฟไพ่กูแก้กูซาหน้าจังไรเป็นเข็นบ่แล้วแก้วในให้จะไม่เสียของกูแก้กูซาแขวเขาปลอมผ้าเกิดโทษกูแก้กูซามาให้สวดไพ่เจ็ดขวงกูแก้กูซาคุ้ยส้นกันเขาหักเขาล่อนกูแก้กูซาแห้งบินฮอนขึ้นจับหลังข้างเงื่อนกูแก้กูซาคุ้ยบ่ไถหน้าไพ่ถือแอกกูแก้กูซานกแขกบินมาเต่านกเข้าบินเขาเงื่อนกูแก้กูซาไฟบ่ดังมาหนึ่งห้องกูแก้กูซา ไฟบ่ดังมาหนึ่งห้อง กูแก้กูซาคล้องบ่ต้องเสียงดังละข้างบ่ตีเสียงไตกูแก้กูซาไก่ออกลูกสองหัวสี่ขากูแก้กูซาหมาออกลูกเจ็ดขาสองหน้ากูแก้กูซาตัดไม่เป็นโคกสินโคกก็เป็นเหี้ยกูแก้กูซากูจักสาข้อไปอยู่ผาทองผู้เย็นกูจักสาเขียนในอยู่ป่าหิมพานฝากน้ำกูแก้กูซา10 ปีค่อยได้มาเต้า9 ปีค่อยได้พานโอมสยะมหาสยะสวะหะ สุนันโตพ่นโตดูล่าเทวดาเจ้าทั้งหลายพุงรักษาพ้นทานวัดว่าศาสนาผู้ป่าไป ผู้ป่าป่าไม่ยาวเฮียนที่นี่จงเสด็จลงมาเยี่ยมยอปอค่อยยังฟุ้งขาทั้งหลายส่วนว่าเจ้าเย่าเจ้าเฮียนเจ้าเสือเจ้าผาเจ้าทัตตาทั้งหลายฟุ้งนี้อุปัตวะอันตรายภายในและภายนอกต้องไข่แต่พยาธิเจ็บป่วยปวดหยวดยิ่งนักหนาฟุ้งขาทั้งหลายมีคำปรารถนาหายอุปัตวะอันตรายทั้งมวลจึงพร้อมกันแต่งเครื่องกิริยาบูชาเคราะห์อันนี้ถวายเทวดามหาสัตว์เจ้าทั้งหลาย เทวดาเจ้าตนอยู่เขาสุเมรุราช จงเสด็จมาเครื่องสักการะบูชาเคราะห์นี้เถาวัลย์เถิด ดูราเทวดาเจ้าตนอยู่ในเมืองอินทปัตตนคร จงเสด็จมาเครื่องสักการะบูชาเคราะห์นี้เถาวัลย์เถิด ดูราเทวดาเจ้าตนอยู่เมืองลังกา จงเสด็จมาเครื่องสักการะบูชาเคราะห์นี้เถาวัลย์เถิด ดูราเทวดาเจ้าตนอยู่เบื้องบูรพา สักเขียนมาเป็นเหตุแก่เจ้าเหย้าเจ้าเฮียนทั้งหลายฝูงนี้ จงเสด็จมาเครื่องสักการะบูชาเคราะห์นี้เถาวัลย์เถิด วินาเสติ ก็จงให้หายอุปัตตรายแก่ฝูงข้าทั้งหลายเถาวัลย์เถิด ดูราเทวดาเจ้าตนอยู่เบื้องอาคเนย์ สักก็เขียนมาเป็นเหตุแก่เจ้าเหย้าเจ้าเฮียนทั้งหลายฝูงนี้ จงเสด็จมาเครื่องสักการะบูชาเคราะห์นี้เถาวัลย์เถิด วินาเสติ ก็จงให้หายอุปัทวันตรายแก่เจ้าผ้าเจ้าสาตาเจ้าธงเจ้าเทียนทั้งหลายฝูงนี้เถาวัลย์เถิด ดูราเทวดาเจ้าอยู่เบื้องทักษิณ สักก็เขียนมาเป็นเหตุแก่เจ้าเหย้าเจ้าเฮียนทั้งหลายฝูงนี้ จงเสด็จมาเครื่องสักการะบูชาเคราะห์นี้เถาวัลย์เถิด วินาเสติ ก็จงให้หายอุปัตตรายแก่เจ้าผ้าเจ้าสาตาเจ้าธงเจ้าเทียนอันนี้ก็ข้าเถิด ดูราเทวดาจนเบื้องหรดี สักก็เขียนมาเป็นเหตุแก่เจ้าเหย้าเจ้าเฮียนเจ้าธงเจ้าเทียน จงเสด็จมาเครื่องสักการะบูชาเคราะห์นี้เถาวัลย์เถิด ดูราเทวดาเจ้าอยู่เบื้องปัจฉิม สักก็เขียนมาเป็นเหตุแก่เจ้าเหย้าเจ้าเฮียนทั้งหลายฝูงนี้ จงเสด็จมาเครื่องสักการะบูชาเคราะห์นี้เถาวัลย์เถิด วินาเสติ ก็จงให้หายอุปัตตรายแก่ฝูงข้าทั้งหลายเถาวัลย์เถิด ดูราเทวดาจนเบื้องพายัพ สักก็เขียนมาเป็นเหตุแก่เจ้าเหย้าเจ้าเฮียนเจ้าธงเจ้าเทียน จงเสด็จมาเครื่องสักการะบูชาเคราะห์นี้เถาวัลย์เถิด วินาเสติ ก็จงหายอุปัตตรายแก่ฝูงข้าทั้งหลายเถาวัลย์เถิด ดูราเทวดาเจ้าหนึ่งทิศอุดร สักก็เขียนมาเป็นเหตุแก่เจ้าเหย้าเจ้าเฮียนเจ้าธงเจ้าเทียน จงเสด็จมาเครื่องสักการะบูชาเคราะห์นี้เถาวัลย์เถิด วินาเสติ ก็จงให้หายอุปัตตรายแก่ฝูงข้าทั้งหลายเถาวัลย์เถิด ดูราเทวดาจนตนหนึ่งอยู่เบื้องอีสาน สักก็เขียนมาเป็นเหตุแก่เจ้าเหย้าเจ้าเฮียนเจ้าธงเจ้าเทียน จงเสด็จมาเครื่องสักการะบูชาเคราะห์นี้เถาวัลย์เถิด <coughs> ฝูงข้าทั้งหลายพร้อมกันขวนขวายหานำยังเครื่องกิริยาบูชาเคราะห์ถวายแก่เทวดาเจ้าทั้งหลาย <coughs> มีต้นว่าข้าวดำข้าวแดง แกงส้มแกงหวาน ข้าวขาว ทุงซ้อ ทุงไซ ทุงดำ ทุงแดง ทุงเหลือง ทุงขาว เศษสัตว์ตะพัดม่อน ฮูปแห้ง ฮูปกา ฮูปหมู ฮูปหมา มีทุกอย่าง เครื่องกินมีทุกอัน คือว่ากล้วย อ้อย หมากพลู เหล้ายา ปลาปิ้ง ปลาจี่ ข้าวเปลือก ข้าวสาร ทุกประการบ่ให้ แต่ถวายแก่เทพเจ้าทั้งหลาย จงมารับเอาเคราะห์อันนี้หนีเมือเมืองบน ขนเอาเคราะห์อันนี้หนีเมือเมืองฟ้า ตั้งแต่นี้มื้อหน้าเคราะห์อย่าได้เห็น เข็ญอย่าได้ฮู้ 10 ปีได้มาเต้า 9 ปีได้มาพาน โอมทิฏฐิมหาเศรษฐิสวาหม เคราะห์ต่อตนซนต่อเนื้อ เคราะห์ไข้เหือในคิงก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ เพิ่นมักถ้อยแต่คำตายก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ เคราะห์งัวควายตายจากเจ้าก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ เคราะห์ผู้เฒ่าตายจากลูกหลานก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ เคราะห์ขุนกวนตายจากบ่าวก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ เคราะห์ท้าวตายจากนางก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ เคราะห์ทุกข์ยากไร้บ่มีสังก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ เคราะห์ทั้งหลังเพิ่นอ้อมขาก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ เคราะห์ทั้งหน้าเพิ่นอ้อมฟันก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ เคราะห์มือไปอยู่น้ำเป็นปลาก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ เคราะห์ตีนไปอยู่นาดอมเขาก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ ขวนหัวไปปั้นเบ้าเที่ยวหาเงินก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ ขวนไปเข้าถ้ำเป็นงูก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ ขวนไปอยู่ฮูเป็นเงือกก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ ขวนไปเลือกม่วนบ้านเมืองบนก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ ขวนหัวไปครัวมังคลผีปราสาทก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ ขวนหัวขึ้นเมือเมืองฟ้าแอ่วแล่นนำแถนก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ ขวนหัวขึ้นเมือเฝ้าเจ้าแถนหลวงก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ ขวนหัวเอาของเมือถวายแถนตื้อ ขวนหัวขึ้นสู่มือเมือเว้าแถนเรื่องก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ เฮียนที่ล้มเป็นวัง เฮียนที่พังเป็นห้วยก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ สายเข็นตกกลางฮ่อง สายฟ้าทองตกกลางนาก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ สุนันตุโพนโต ดูราเทวดาเจ้าทั้งหลาย ขอให้อุปัทวะอันตรายหายไปทั้งภายในภายนอก ต้องไข้และพยาธิเจ็บป่วยยวดยิ่งนักหนา แห่งฝูงข้าทั้งหลายขอให้หายจากพยาธิโรคาทุกปีทุกเดือนทุกวันทุกยาม ตราบเท่าเข้าสู่นิพพานทุกทุกคนก็ข้าเทอญ บัดนี้พิธีแต่งแก้เสื้อเคราะห์บัวไส้แก่ครอบครัวของพ่อสมบูรณ์เหล่าพร ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว บัดนี้พวกข้าทั้งหลายก็จะขออัญเชิญเทวดาและเจ้าเสด็จกลับคืนทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทอญ บัดนี้ก็มีเลขมงคลในมื้อนี้นะครับ ก็คือเลข 155 เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 66 นะครับ และขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ สำหรับผมในคลิปนี้ก็พอยาว่อนก็ขอยุติในการลงคลิปยูทูบไว้เท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไป คลิปโชคดี สวัสดีครับ